ดูซิดูในกล่องซิวันนี้มีอะไร
มีซุปล้วน
ไม่
อะไรอะ
ข้างๆข้างๆซุป
โอ้มีเค้กเอามากี่ก้อนสองก้อนสามก้อน
สองก้อนพอคนละก้อน
อ่ะก็อันนี้ไปหนึ่งอันนี้ไปหนึ่งเออ
เออคันนี้แหละ
สุดยอดฮะวันนี้มีฉลอง มาก็นะก็ทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็
ได้ของมาแล้วได้ของกลับมาแล้วมันดีใจเลย
มาอยากอยู่กับผมจูนแล้วก็อยู่ในเกม Minecraft Survival อีกแล้วนะก็ และวันนี้กลับมาอีกแล้ว ซึ่งเราดีใจมากๆเธอเพราะว่าเราได้ของกลับมาแล้วแถมได้ ตัวอะไรตัวบ้าอะไรไม่รู้มาอีกเหมือนจะเป็นของแรนะเธอเหมือนเขาไป search มาเว้ยเธอถูกไหมโอกาสที่มันจะเกิดอ่ะมันมีโอกาสน้อยมากเลยนะเว้ยที่เราเจอ
หืม
part ที่แล้วอ่ะไอ้ม้ากระดูกเนี่ยมันมีโอกาสน้อยมากนะที่มันแบบจะออกมาเธอ
คืออะไร เอาแล้วตอนนี้ม้ากระดูกเราอยู่ไหน
ก็นี่ไงผูกไว้เชือกไว้ข้างๆเนี่ย ซึ่งแบบโอ้โหคือหายากนะเธอม้านี่เป็นม้าที่หายากมากอ่ะมันจะโผล่มาตอนฝนตกเท่านั้นอ่ะแล้วตอนนั้นฝนตกพอดีอ่ะแล้วมันก็โผล่มาปุ๊บ
อ๋อ
งอ มันจะมากับฟ้าผ่าเว้ยแล้วก็ไอ้ skeleton กระดูกอ่ะซึ่งมันหายากหาว่าหายากไม่หายากมากๆอ่าภูมิใจว่ะ ได้ของ rare มาครอบครองด้วยแถมได้ตั้งสามตัวเผื่อมีมิ้งมาเล่นในอนาคตก็ <laughs> จะได้ชวนมาด้วยนะ มาก็ทุกคนวันนี้ก็มาฉลองกันที่ว่าเราได้กลับมาได้ของกลับมาทุกคนดูนี่ได้อีเตอร์เพชรได้อะไรกลับมาแต่เดี๋ยวจะต้องหาเพิ่มอีกนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอามาให้ยาหยีด้วย นะก็มาเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวลงเหมืองมาเยอะละลงเหมืองมาเยอะจริงนะก็
เธอจำเธอจำ part ที่แล้วได้ไหมที่เขาบอกว่าเขาเจอเพชรแต่แล้วเขาบอกไฟไปด้วย
เออใช่แต่ว่าเขาหาไม่เจอเดี๋ยวค่อยลงไปหากันทีหนึ่งนะมาก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยยังจะไม่ลงเหมืองอีกทีนะว่ามันเยอะแล้วเดี๋ยวทุกคนเบื่อผมก็เริ่มเบื่อนะ <laughs> ไม่ใช่เริ่มเบื่อเบื่อมากตอนนี้เหมืองนะเบื่อมากรู้สึกจะหลอนแล้วนอนหลับก็เห็นแต่เหมืองฝันก็เห็นแต่เหมืองเห็นทุกอย่างเป็นเหมืองหมดเลยโอ้ตายหาแล้วไม่เดี๋ยวนะวันนี้เดี๋ยวผมคิดว่า
ตกน้ำนางอ่อน
ผมจะเปลี่ยนประตูละประตูมันดูแปลกๆนะเถอะเนาะตรงเนี้ยมันมันเป็นเหมืองของนรกหรือว่าอะไรไม่รู้ฮะผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวผมหาที่ใหม่วางประตูดีกว่า
อุ้ยโตเร็วจังวะ
นะ อืม
ไม่ถึงเบอร์รี่
อืม ผมว่าเดี๋ยวผมจะหาที่ใหม่วางประตูละ
ความจริงเบอร์รี่น่าจะปลูกง่ายมากเลยเนี่ยไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องมีอะไรก็ปลูกละ
ใช่ แต่เพิ่มแต่ว่าเวลาเพิ่มเลือดแต่ละมันเพิ่มเลือดทีละหลอดไงเธอมันจะค่อนข้างแบบว่ามันจะไม่ฉุกเฉินเวลาว่าเจอศัตรูมาโจมตีอะไรเงี้ย
ถ้าฉุกเฉินจริงก็น่าจะพวกแอปเปิลทอง
ใช่ใช่ใช่นะของเดย์ของเดย์
เดี๋ยวเธอ
อะไร
อีลามานมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ลามาโอ้ลามาจากลุงนั่นไงลุงที่อยู่ในคอกวัวเราอะยังไม่ออกเลย
อืม
มา
เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวผมว่าผมจะเปลี่ยนที่ละเปลี่ยนที่สำหรับอืมของไอ้ประตูโลกเนี่ยผมว่าเดี๋ยวขุดออกแล้วก็ไปวางที่ใหม่ดีกว่า นะตรงนี้มันถามว่าเหมาะไหมเหมาะเหมาะมากแต่ว่า โทรสายมันไม่เหมาะกับที่นี้
เธอรู้ไหม เธอรู้ไหมระหว่างหลังไมค์เนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าตอน ว่าตอนนั้นผมได้ไปหาอะไรมาเยอะแยะเลย
ไอ้หาอะไรมาหลังไมค์หลังไมค์หลังปิดคลิปไปแล้วไอ้หาอะไรเยอะแยะเลย คือหาอะไร
พวกสัตว์พวกนี้มาเติมใหม่ แล้วก็ผสมพันธุ์
นะก็หามาเติมเออนี่ สุดยอดตอนนี้บ้านเราก็รุ่งเรืองขึ้นทั้งฟาร์มทั้งนี้เลยนะแต่แน่นอนว่าตอนที่ผมจะออกผจญภัยและเข้าไปโลกผมจะเก็บดาบเพชรและอีเตอร์เพชรทุกอย่างเก็บไว้ คือไม่กล้าเอาไปแล้วอ่ะ
มันมีปมไงมีปม
คือมันมีปมเออมันมีปมอ่ะคือมันไม่กล้าเอาไปแล้วอ่ะ
รับฟังจะอ้อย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 
เราฟังแล้วจะโอ๊ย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 เพลงอะไรเธอ
อ้อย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 อืมอ้อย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 อะไรคืออะไร
โอเทลกินน้อยละ
เดี๋ยวเตรียมพวกขวานไปด้วยเวลาแบบเวลาเจอไม้อะไรอะตัดมาตัดมา
เออ อ่า อ่าแล้วก็เก็บเตียงด้วยเธอตายเธอดูอันปาก้าดิมันจ้องหน้าเธอมันหาเรื่องเธอดูดิ
อืม
เรื่องยังมองเลยดูดิมองอยู่นั่นแหละอู้ก็คนมันหล่ออ่ะมันหยุดมองไม่ได้โอ้ยงั้นเชิญมองตามสบายครับมองเลยครับทุยไม่ใช่
เอาเหล็กเอาเหล็ก
โอ้เธอมองเหล็กไม่เขาเลยหมดเลยอันที่เขาเคยนี่วางไว้เออนี่
ไหน โอเคปะ
เนี่ยตุบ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 
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจอุ้ยแต่คือเร็วนะเนี่ย
ใช่เร็วเร็วอ้าว ต้องว่าจากนี้ได้โอเคเร็วเร็วเป็นม้าม้ากระดูกมันม้าหายากเลยม้าหายากมันไม่เร็วมันไม่ได้ มันม้าหายากนะเว้ยเป็นแม่น้ำอ่ะเธอเห็นเห็นเห็นบล็อกที่เขาวางไว้ไหม
เขาจะขุดดอกไม้กลับไป
จึ๊บโอเคได้เธอเธอตามนี่มาตามตามบล็อกมาโอเคเธอขุดดอกไม้อ่ะนะ
โอเค โอ้ไม่นะเขาติดอยู่ โอ้
เฮ้ยอุ้ยระวังซอมบี้
what the
ซอมบี้มาจากไหนวะเนี่ย
ถ้าเขาตักน้ำไปไหม
ไม่เป็นไร เออเธอเธอเออเออว่ะเธอจะอันนี้ใช่ไหมเธอเอาไปสร้างเธอก็ตักกระดาษ
เออแล้วเขาต้องทำไงต่อไป
เฮ้ยสร้าง
เขาไปไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้หมาอย่าอย่ามาอย่ามากัดอันนี้ตัวเลยเว้ย
อย่าอย่าอีไปไหนไม่ได้
อันนี้อันนี้เธอกดกดกระโดดแล้วก็ข้ามมาเลยเขาก็กระโดดข้ามมามันโดนน้ำไม่เป็นไร
อ๋อ
เออนั่นน่ะไม่เป็นไรละ โอเคเธอเขาใครจะสร้างประตูโลกตรงนี้ตรงถ้ำเนี่ยที่มันว่าดูไคนาซัสเนี่ย
คิดว่ามันจะดีเหรอ
ดีทำรู้รับดีแล้วมันก็ค่อนข้างห่างจากบ้านเราด้วยน่าจะแบบว่าขึ้นบกแล้วแหละ
อืม โอเค งั้นเดี๋ยว
เธอเก็บดอกไม้แถวเนี้ยดอกไม้ชมพูแล้วก็ได้
เขาจะไปเที่ยวเลยล่ะ
เฮ้ยเธอระวังระวังลงทางนะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเธอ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 ระวังเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหมามัน
อุ้ยเมืองใหญ่มาก
หมาเธอเธอ
เธอ
ทำไมหมามันตาแดงวะ
ไม่รู้
มันกัดมันกัดมันมันกัดแกะเหมืองเหมือง โอ้
นี่ใหญ่มาก
โหเชดดู
มีเหล็กด้วยตรงนั้นน่ะ
เหล็กโคตรดีเธอแต่แต่แต่เธอจะลงไหม
อุ้ยตรงนั้นก็มีเหล็กตรงนั้นน่ะตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะนู้นน่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยเธอเธอพูดเธอบุกมาผูกม้าไว้ตรงนี้ก่อนไหมจะได้ไม่จะได้ไม่หลงจากเขาอะ
ได้ได้อะ
เอาเนี่ยค่อยหาอีกที
เฮ้ยแต่แย่แล้วเขาไม่ได้เอาอีเตอร์มาเสียดายเลยอะ
เธอ ในตัวเขามีอยู่ เนี่ยเขามาบางอัน
โอเคขออีเตอร์หน่อย
อ่าเอาอันนี้อันนี้เผื่อด้วยอ่ะแต่แต่อย่าลงลึกมากนะ
เดี๋ยวเขาขุดไปเอง เดี๋ยวเขาไปเอาน้ำแป๊บ
อ่ะฮะ
จะดีม
เอออย่าดีมเธอเอาไปน้ำตกลงไปดีกว่าเขาขี้เกียจเก็บของคือกลับไปนะ
<laughs> ขอเขามีนิดเดียว
เออเออแล้วนี่คือเอาไงดีเนี่ย
อุ้ยถ้าแย่แล้วเขาเอาเตียงมา
เอา
แต่ในแต่แต่ในตัวเขามีขนแกะอยู่ต้องหาต้องหาแกะเพิ่ม
เออแถวนี้มีแกะอยู่ ตรงนี้มีน้ำเหมืองผมอีเตอร์มาเดียวด้วยไงเดี๋ยวผมกลับบ้านไปครับอีเตอร์เหล็กมันเนี่ยอีเตอร์เหล็กผมจะต้องผมเอามาเอามาไว้อีกนะ แย่แหละ
น่าจะเอาไว้ในกล่อง
โอ้ซอมบี้มาเลย
แต่ลืมหรือเปล่า
อืมเขาอาจจะเอาไว้สักกล่องมาเดี๋ยวเขากลับบ้านไปเอาอีเตอร์เหล็กก่อนไม่ได้ขี่ม้ากลับไปแบบ
โอเคตอนนี้
Let's go น้อง
อุ้ยแต่เหล็กจริงเอ้ย
ระวัง
ไม่ไม่
ไม่เชื่อทุกคนตอนที่ผมไปเดี๋ยวสักพักย่าตายแล้วเราก็ต้องรีบกลับมาเก็บของย่าเชื่อดิ มันเป็นอย่างนี้แหละเวลาผมไม่อยู่นะย่ามันไม่ตายหรอก
อุ้ย แปด อุ้ยเหล็กแปดอันแล้วอุ้ย
อุ้ยสลุยตุย
อุ้ยเดี๋ยวอ่าน่ะ
เธอเดี๋ยวเขาเตรียมให้เธอด้วยไหม
ได้ได้ได้อันนั้น
เตียงเตียงจะวางไว้ที่เอ่อ
นี่นี่ อุ้ยเกือบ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 
มาที่เธอวางไว้นะ
เฮ้ยเธอเอาบล็อกมาเผื่อเขาหน่อย
บล็อกเหรอบล็อกในบ้านเราเหรอ
บล็อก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  ใช่
บล็อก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 
เป็นไก่ เขา skeleton นะ
มันเริ่มมืดจริงแล้วเธอ
อย่าเลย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 
เพื่อนชื่อเธอแล้วเพื่อนชื่อเธอแล้วเออเตียงเตียงพร้อม ดาบ
โอ้ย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 
ดาบพร้อม มา
ปีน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  พยายามขึ้นอยู่พยายามขึ้นอยู่
โอเคมาเธอรอเธออย่างนี้เอออ่ะเธอเขาวางบล็อกตรงนี้ให้ละ คือมาแล้วยืนบล็อกนั้น
โอ้ย
อ่าอ่ะอยู่อยู่บล็อกนี้อยู่บล็อกนี้เธอเธอ
โอ้ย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 
เธอมามามาทางโน้นดิเอออยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อก
โอ้ย
เออ อ่ะเธอ
เดี๋ยวน้องหมาป่าเป็นไรอ่ะว้าว
ไปหาเธอไงเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงเธอ
มันเล็งเขาอยู่
นะเจนเธอ
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยโอ้โหมันเล็งเฮ้ย
งั้นนะงั้น โอ้ยโอ้
เฮ้ย
โอ้ what the ดุย
อะไร โอ้โหเธอเจนเจนเธอเธอ
แม่ไอ้ก็
โอเคเธอลงมาลงมาลงมาเลย
โอ้ยแย่แล้วขอขอโทษ
มาลงมา เฮ้ยเธอไม่เป็นไร
เธอไหวไหมน่ะ
ลงมาเลย ไหวเขามีโล่
เขาไม่มีไง
เฮ้ยมีเธอเธอขึ้นไปก่อน ไม่ใส่เขาละโอเค skeleton มือเขามันเธอตอนนี้ซอมบี้โฟกัสเธออยู่เจนเธอ เออเอาน้ำมาให้ขอบคุณมากเธอ น้ำมาให้หน่อยน้ำมาให้หน่อย น้ำมาให้หน่อย
โอเคเขาโยนนะ
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องโยนไม่ต้องโยนแค่แค่แค่วางไว้แค่วางไว้แค่แค่แค่วางน้ำแค่วางน้ำ วางน้ำให้เขาไต่ขึ้นไป
ไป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 
โอเคได้ไปนะ เขาเคลียร์ซอมบี้ก่อน มานี่เองอะโอเคตายหาละ เพื่อนเขาขอรีเถอะ
เธอขอลูกธนูหน่อย
เจนเจนเจนก่อนดีกว่า
แล้วเอาไงดีอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขามีบล็อกเยอะมากเลยเขาบล็อกไม้เผื่อให้เธอไง
ลงมาลงมา
ไปโอเค
ตอนนี้เขามีถังสามถังอะ
นี่เธอเข้ามานี่เข้ามานี่
ขอบคุณมากมาก
โอเคมาเธอนี่
ว้า creeper ตกใจหมดเลย
ลงไปซะ ลองเลยแมงมุมนี้ นอนไหมนอนนอนนอนเลย มี monster ใกล้ๆเหรอ
ก็ creeper ตรงนู้นนะ
เรามาระเบิดม้าเธอกัน
อ๋อ ซอมบี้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 
เออซอมบี้เลยเดี๋ยวเขาเคลียร์ creeper ให้ เก็บเขาเก็บ creeper แล้ว
มีแมงมุมด้วยแมงมุมลายตัวนั้นจะเป็น
เออมันมาข้างหลังเธอแล้ว
ว้าย ว้าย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 
ข้างหลังเธอก็มาอืม ร้อยหนึ่งเธอนอนไหมนอน
จะบอกว่าเขา
นอนนอนยังไม่ได้เลย
มันยังไม่ได้ใช่ไหม
ตัว
ที่บอกมากระดูกนี่ก็เขียวอ่ะ
ไม่ไม่เธอปกติถ้ามากระดูกเกี่ยวงั้นเราคงนอนที่บ้านไม่ได้หรอก
อืม แล้วมันอยู่ตรงไหนอะบนบนบนหัวเหรอ
ไม่น่ะ
ว่าคุณรู้ไหมคุณรู้ไหม
รู้อ่ะ ตรงนี้ซอมบี้ชาวบ้านเยอะมาก นะเราดู อันเนี้ยอะไรอะ bed is away อะไร monster monster
ใช่ monster monster เราลงไปข้างล่างแล้วไปขุดรูไหม
อืมจะได้ปะวะ monster monster อยู่ไหนวะไอ้ monster เปรตมันอยู่ไหน
ไม่
โอเคนอนได้ยัง นอนแล้วเธอนอนได้แล้วนอนได้แล้ว นอนแล้วนอนแล้ว โดนเผาไปใส่พวก monster เป็ด
แต่ creeper ไม่โดนเผานะ
ไม่ก็เออ
โอ๊ยระวัง
creeper ช่างมัน
โอเคเตียงเขากลับไปด้วยนะ เตียงอยู่ที่เขาละ
เธอวางเตียงข้างล่างนี้ก็ได้ เผื่อเราได้อยู่ยาวอยู่
แล้วเราจะอยู่ไปทำไมอะฐานไอ เด็กเขาก็เหลืออยู่ตรงนู้นอะ
เธอก็อ่ะเธอก็เก็บก็ได้เธออยากเก็บ
อุ้ยแก้แก้แก้แค่สามตัว
เขาจะเอา ender pearl มาไหม
ตรงนั้นก็จะมี อะไรวะน่ะ double skeleton เนาะ
สามสองปุ๊บโอเคจุดประตูลุกแล้วเดี๋ยวเขาเข้าไป ดาบดาบดาบไปไหนดาบไปไหนดาบเดี๋ยวเดี๋ยวดาบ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 อ่ะเขาเข้าจุดละเดี๋ยวเขาเข้าไปเธอเธอเธออยู่นี่ก่อน
เอ๊ะ เข้าไปเลยเหรอ
เขาเข้าไปอยู่
โอเคได้
กลางโลกเหรอ เอาวะทุกคนจะอยู่พื้นนรกไหม ที่ใดที่ใด ที่ไหนเว้ย
โอ้ยทำขี้
เฮ้ย
เอ้ย
ผมไม่ได้ใส่ชุดอันนี้อยู่อ่ะจะโดนพวกนี้ฆ่าตายไหมเนี่ย
ทำ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เธอนี่มันที่เดิมเลยอ่ะ What
เพราะว่าประตูนรกอีกที่หนึ่งเราอยู่ตรงนั้นไงเธอ
เอ้า เดี๋ยวนะใช่เหรอไม่เธอมันไม่เกี่ยวป่ะ ต้องไปไกลกว่านี้เอ้า ฮะ What
โอ้
ฮะ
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 นี่ข้าว่าเกิดต่างโลกหรือนี่ ตึงตื้อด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 ึง
ท่านพร้อมจะช่วยเหลือท่าน
โห เฮ้ยเดี๋ยวเธอ เธอทำนั้นดิทำแล้วโคตรสยองเลย
ก็ทำตรงนั้นมันเป็นดำที่เขาเจอเมื่อกี้
เดี๋ยว what wait อะไรวะ ฮะ
What the heck
โห โห
เขายังงงก่อนคนแรกเลย
โห
อื
What
ฮะฮะฮะ
อ๋อ
โอ้ยตอนนี้คือไม่รู้แล้วจ้ะ
เดี๋ยวนะที่นู่นยังมีประตูโลกอื่นไหมเนี่ยนะแล้วเขาเข้าไปอีกทีมันจะไปโผล่โลกอื่นไหมเนี่ย เอาไปดิ
คือเขาต่างโลกปะ
เออไปโผล่กับโลกเอ่อโลกอื่นนะเกิดมาอีกทีแกเป็นสลามไปแล้ว เกิดโลกเดิมเลย ถ้าเข้าไป มีมึงไม่ตามมา มาแล้วมาแล้วอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามา
อืมโอ้ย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 
ล็อกโอเคไป
ไปไปไปโอ้ยทำไมกลับไม่ได้อะ
ไม่ตามมาไหม กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอ้ยจะตายจะตายจะตาย
มันมามามันมามา
อืมอืมนี่ไงได้แล้ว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 
อย่าดีที่เป็นบ้าน เกิดที่บ้านเลยอะ
นี่ไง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 เจอแล้วเจอแล้ว
ฮาว มันนับจากประตูโลกอันเก่าเหรอ เอ๊ะงง คือถ้าอยากจะหาประตูโลกใหม่ก็คือต้อง
โอเค
ฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ หรือว่ามันอาจจะเป็นงี้วะ คือเรายิ่งไปแล้วใช่ไหมเธอแปดบล็อกแปดบล็อกใช่ไหมเธอแปดบล็อกตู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 ไปนู่นตูคือตอนเนี้ยเท่ากับว่าในโลกอะเดินไปเท่านี้เว้ย
อ๋อ
หรอวะ เอ๊ะเขาว่า
งั้น
งั้นงั้นถ้าลองพิสูจน์อีกทีนึงก็คือต้องแบบไปไกลกว่านี้เหรอแล้วเดี๋ยวนะแล้วประตูนรกที่เธอเขาตั้งไว้อยู่ที่เธอนี่มันหายไปเนี่ย
นั่นดิเดี๋ยวเขาต้องขึ้นไปก่อนนะตอนนี้เขาอยู่ไหนไม่รู้
คืออยู่ดีประตูมันแบบว้าหายปุ๊บอย่างนี้เลยเหรอ
เขาต้องไปดูก่อนเขาต้องไปดูก่อน
หรือยังไง ไม่เข้าใจถ้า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 นี่คือปั๊มออกซิเจนนะเธอเราได้ออกซิเจนสองเท่า What คืองง ฮะ
แล้วถ้ามันไม่หายแล้วถ้ามันไม่หายไปอะ
แล้วเข้าอีกทีแล้วก็ระเบิดเลยแล้วก็เข้าอีกทีแล้วมันก็จะว้าไปที่บ้านอีกทีหนึ่งฮะ
เฮ้ยแต่ก็ดีนะเนี่ย
ก็ก็ดีแต่ว่าเราเราแต่ว่าเราไปจากที่บ้านแล้วก็มามาไปตรงนั้นไม่ได้
ก็ก็ดีอยู่อ่ะ
เราที่บ้านไปตรงนู้นไม่ได้นะเขาลองละ
อืมจริงด้วย
แปลกๆเรายังไม่เข้าใจกฎ Minecraft อะกฎ Minecraft คืออะไรไม่รู้
ถ้างั้นเขาฆ่าไก่รอ
มันยังอยู่เธอ
อ่าฮะ
สรุปคือเราได้ประตูออกซิเจนสองเท่าเหรอ
คงงั้นมั้ง
เอ๊ะเธองั้นเดี๋ยวแต่ไงเขาต้องขุดอยู่ดีเลย งั้นงั้นเธอเดี๋ยวเขาลองทดสอบดิอ่ะเธอลองเข้าไป
หึ
อ่ะเธออยู่นี่เขาเห็นเธอแล้วนี่เธอเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่น้าเขาอยู่นี่ เธอลองเข้าไปแล้วเธอจะโผล่ที่ไหนที่บ้านไหม
อืม ได้ได้ได้เดี๋ยวดูแป๊บ ตรงไหนอะ
จะทดสอบเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
อื
ตัวโลกอะลองเข้าไป
ม
แล้วก็โผล่ที แล้วเธอค่อยกลับมาตรงนี้เพื่อรับไม้ทีหนึ่ง
อืม
นี่เข้าไปปุ๊บเธอเข้าไปตรงนี้ทีนึงปุ๊บ
โอเคงั้นเขามาตรงนั้นแล้วก็ใช่ไหม
ใช่เธอกลับไปที่ประตูโลกอีกทีหนึ่ง
วิอะไร
ใช่ไหมเธอ
โอ้ยโอ้ยพิกลินพิกลินพิกลิน
เขาถึงบอกไอ้เธอว่าต้องรีบกลับเจนเธอมาทวดเราไม่ได้ใส่ชุดเกราะทองเธอต้องรีบกลับ โอเค โอเคตายแล้วเขาต้องไปแล้ว
โอ้ยชี้เธอนะ
แมวเอ้ย อันนี้ดีไซน์สายอยู่ไหน โบรอยู่นี่ โอ้โหโบรมันมาทั้งขโมงขโยง ขยาง
โอเคเดี๋ยวเขาเข้าไปแล้วเขาไปเอาชุดเกราะทองแป๊บ
เขาเดี๋ยวเขาจะไปรับม้าอยู่เธอจะไปด้วยกันไหม
ก็ได้ แต่จะไปที่ไหนที่อื่นไหม
อืมเดี๋ยวประตูโลกเขาเขาว่าเขาค่อยว่าอีกทีเธอแต่ตอนนี้เขาเอาเตอร์ไปก่อนเขาจะไปขุดประตูโลกที่นั่นกลับเดี๋ยวเธอขี่ม้าตัวนั้นกลับมาเลย
แต่เขาจำไม่ได้ว่าเราไปทางไหน
มาก็เดี๋ยวเขานำพามาไงเธอ
สมองเสื่อม
นี่เธอตามพามา
ความจำเท่ากับปลาทอง
เขาจำได้กับปลาทอง ไอ้ผู้จำอะไรไม่ได้เลยเผลอๆสักวันตื่นมาอีกทีปุ๊บอุ้ยฉันอยู่ต่างโลกทั้งที่อยู่ในร่างตัวเอง <laughs> เพราะจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครอะ มืดแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรเธอเขาเขามีเตียง
เตียงของเราอ่ะ
ใช่สองเตียงเลย
โอเคงั้นเรามานอนพักตรงนี้กันเถอะ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
นี่เธอเอาทึบแล้วเธอไปตามเขามาเถอะเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย
เออนี่เธอเขาเห็นชื่อเธอละตรงนี้นี่เห็นชื่อเขาไหม
เออ เออ เออเออเออเห็นแล้ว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 
นี่ โหแล้วบอกให้ตามมาตามยังไงให้หลง <laughs> ตามก้นตามตุดมาให้หลงโซโล วี สองจะชัดเลย Nope. มานอนนี่เขาเจอไม้เขาละเอ้ยเขาเจอไม้เขาละมาวางตรงนี้
ขอโทษ อืม
เดี๋ยวเธอไปหาม้าเธอนู้นวางเตียงจึ๊บจึ๊บพอที่มอนเตอร์จะเกิด
อืม
Let's go
โอ้เตียงมันเท่ากันด้วยอะ
สุดยอดนะ
เขานอนไม่ได้ไงมามาลูกแม่มา
เผาเลย เผาที่ตีนเตียงเธออะตีนเตียงเธอมีอันนี้เยอะมากเลย
เฮ้ยจะไปไหนระวังตกเขาตายนะลูก
ตกเขาตายอะทำไมไม่ตกเราบ้าง ตกแต่เขาไม่ตกเรา
เพราะว่านายไม่มีเสน่ห์พอไงล่ะ
ที่จะตกเขาอะนะ
ไม่ไม่มีเสน่ห์พอที่จะตกไก่ได้ปะ
เออ ที่จะให้เขาตกหลุมรัก ไม่มีเสน่ห์พอที่จะให้เขาตกหลุมรักโอ้หลุมรักโอ้
โอเคขอบคุณมากม้ากระดูกโคตรแข็งแกร่งแต่เสียใจด้วยค่ะ
ตาย
ค่าหัวใจเหลือน้อยมากเลย
เธอไม่เป็นไรมันมีของฮิวอยู่เขาจำได้ไม่ใช่กระดูกเธอเขาเขาเคยให้กระดูกกระดูกมันป้อนละมันมันไม่กินกระดูก
แล้ว แล้วเราต้องเอาอะไรอ่ะ
แบบดาริงอ้ามไม่รู้ดิแต่เขาเข้าไปซื้อถ่ายทีมันมีวิธีเพิ่มเลือดอยู่เธอไม่ก็เดี๋ยวปล่อยให้มันอยู่นั่นแหละอยู่เดี๋ยวอยู่นิ่งๆมันก็เพิ่มเลือดเองแหละเธอเพราะครั้งแรกที่ว่าเขาลบกับม้ากระดูกม้ากระดูกเขาก็เลือดเหลือน้อยเหมือนกันแต่ตอนนี้เลือดเต็มแล้ว แต่บางครั้งถ้ามันไม่เพิ่มเดี๋ยวเราก็ต้องเอาของให้มัน เดี๋ยวให้ search หาอีกทีนึง
อุ๊ยแต่เขาเพิ่งรู้นะเนี่ยในตัวตัวเองมีดาบทองด้วย
เขาให้ตอนที่เขาสู้กับพิกลิง อะไรเลย
น่ะตรงสะพานอะ
ซอมบี้เธอมันซอมบี้พิเศษ
ซอมบี้พิเศษ
ที่ไม่ได้เป็นคนพิเศษในใจเขานะ
ใช่ ซอมบี้พิเศษแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นคนพิเศษในใจเขาอยู่ดี
มาลูกรีบรีบขึ้นไปแล้วลูกเดี๋ยวมามากระดูกก็มีลมลมหายใจเหมือนกันแล้วก็มีหัวใจด้วย
ว้ายว้ายลูกลูกลูกเกือบตกเหว
ลูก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  เขาเอาลูกเขาเก็บ ลูกเกือบตกเหว น้องหูหายากนะเนี่ยเธอนี่เธอยากมาก
วิแต่อยู่ดีหัวใจมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นอย่าง
เห็นไหมเธอนั่นแหละเพราะมันอยู่กับเธอ
ช้าๆแบบฉันก็มีหัวใจ
ใช่ฉันก็มีหัวใจมากระดูกก็มีหัวใจเธอถึงมันจะตายไปแล้วมันก็ยังมีหัวใจ ในความรักนั่นแหละ เพราะว่าถึงความรักจะเลิกลากันไปแล้วแต่เรายังคิดถึงเธอโอ้ย
เอิ่มแต่เธอยังไม่มีใครนะ
ชีวิต
เฮ้ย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 ไก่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 
ไอ้ไก่ทำไมโอ้เสียงดังเชียว เธอด่าใครไก่
ว่าก็ว่า ก็ว่าไก่ทำไมมันรู้สึกแบบ น้อยจังวะ
เว้ยเว้ยอะไรอะไรไก่แก่พันธุ์อ่ะ
เธอดูไก่นอกแล้วแล้วดิโอ้เย่เลยว่า
ทำไมไก่แก่พันธุ์อ่ะ
ไม่ มันหลุดออกจากคอก
เอาวอตเดี๋ยวนะมันมันไม่หลุดบ้างเธอมันแค่มันมีตัวเดินผ่านมาเปล่า วันนั้นเมื่อกี้ก็ยังเห็นแกะเดินออกมาเลย มันวอตเดี๋ยว มันเยอะแปลกๆเปล่าวะ
มันไก่เหลือสามตัวแล้วว่าเอาไงดี
เฮ้ยเธอเธอเธอก็ไปเก็บไปเก็บซีดไปเก็บซีดไปเก็บซีดมาล่อมันดิเข้าเข้ารังเหมือนเดิมโอ้โห
เอ้ย
มันมาสามสี่ตัวเลยเธอวัดมันออกมาได้ไงมันดันกลับมามันมันโผล่มาไม่ใช่มั้ง แกะก็ปกติอู้ไข่มัน มันออกไข่ข้างนอกด้วย Let's go
ตอนนี้รีบรีบฟาร์มข้าวอยู่ครับ
โอ้แล้วเธอมาผูกนี่มาเธอจะเขาเอามาเธอไปผูกกลับที่เดิมแล้ว เขามีด้วย
ฉันก็มีหัวใจ ที่เหมือนเหมือนคนทั่วนี่ แย่แล้วใครสักคนนึงต้องเสียสละในนี้เอาแกไปแล้วกันไปไป
ไม่ มา
เอามาซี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 มาสองซีเร็วเร็วเร็วซีมาสองซี
ซี่ผสมซี่ อันนี้มาประจำนะอันนั้นม้าอันนั้นม้าสำรองเป็นแค่ตัวสำรองนั่นนะม้านั่นนะ
มาสำรอง
ทุยไม่ใช่นะม้าเก็บให้มีนางเยอะๆแกไม่ใช่ตัวสำรองเนาะ
โอ้ยไก่มันหายไปไหนหมดเนี่ย
เฮ้ยเธอ เธอเธอเธอไก่หายไปหมดเลยเธอ
อ๋อไก่ไก่ตกน้ำ
อย่าให้ไก่มันออกมาบ่อยๆนะเธอเธอดูมันดิเธอดูไอตัวที่มันแบบจ้องดูดิแล้วเธอเห็นตัวไก่มั้ยอ่าเห็นตัวไก่นะไหม
อืม
อ่าแต่ละเธอ
มันเป็นเหตุที่เขาต้องล้อมรั้วสองชั้น
แต่เธออย่าให้ไก่มันเฮ้ยตรงนี้ก็มีไก่ อุ้ยเธออย่าให้ไก่มันหลุดมาบ่อยๆแล้วกันนะเดี๋ยวแบบ
โอเคโอเค
โดนเสร็จเสร็จอ่ะไก่ไก่เมื่อกี้ยังอยู่ปะ
อืมช่างมันเถอะก็ไม่ได้แค่ไก่ในใจเขาแหละ
ไก่ โอ้โหตายห่า
อ่าอ่าอ่า
สรุป part นี้เราได้อะไรบ้างเราได้เอ่อคำคม
ใช่
แล้วได้อะไรคำคม
ค่ะ
ไม่ได้เลยแต่แต่นะเราก็ได้รู้นะว่าประตูโลกอ่ะมันก็มีหัวใจทุกไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้รู้นะว่าประตูโลกอ่ะมันมันมีอะไรแปลกๆอยู่
อืม ใช่มีแบบแปลกๆแบบฉันก็มีหูอันนี้ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่แปลกนะไม่แปลก
เอาละเอาละเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บของก่อน
เธอยังมีหัวใจทำไมฉันถึงจะไม่มีน้ำตาเออ โอเค
เธอมีหัวใจแต่
ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะก็นะว่าวันนี้เราก็พอกันแค่นี้นะทุกคนก็
เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างเดี๋ยว
ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับคนมาคลิปนี้ลาไปก่อนครับก็เราได้จากคลิปมานี้บ้างเธอเธอลองสรุปดิเราได้จากคลิปนี้บ้างมา
อืมได้คำคม
ได้อีก
แล้วก็อะไรไม่รู้ แล้วก็ได้เหล็กด้วยเออเหล็ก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 
เออเออเล็ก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 นะแต่นั้นเราก็ได้ดูว่าประตูนรกนี่มันก็มันมีแบบมีทฤษฎีอีกหลายทฤษฎี
แบบฉันก็มีหัวใจไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่นรกมันยังมีว่ามีอะไรพิเศษอีกนิดนึงผมต้องไปศึกษามาอีกนะ
มีพิเศษไง
แล้วก็เดี๋ยวไปศึกษาอีกทีว่าไอ้ม้าเนี่ยมันกินอะไรด้วยนะก็เจอกันครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนมาคลิปนี้ก็ตัดไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายครับเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายวันนี้ผมกับอีกก็ขอตัวลาก่อนนะครับคลิปหน้าจะเจอกับมิงมิงไหมหรือว่าจะอะไรไหมก็ เจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกัน Minecraft อีก part หนึ่งนะครับ
โอเคนะตอนนี้คือเขาพยายาม
เจอกันครับบ๊ายบาย
จะได้มาสมบัติไก่
กูสเมา
ไก่
อาจจะปิดดีๆเถอะไปนึงนะต้องแบบแอคสิไหม อ๋อเฮ้ยอ๋อ
เอิ่ม
กูสเมาครับ
ไก่